สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ACB ซิ่ง วันนี้มาช่วยพา สมบัติพ่อตามาช่วย ชายหลังเขาบ้านปลายคลองปลิกตัดหญ้าในสวนยางนะครับ เดี๋ยวจะวางกล้องไว้ตรงนี้แล้วก็จะไปช่วยเขาตัดหญ้านะครับ
ที่ถือว่าเป็นหัวหน้าโครงการนิวเคลียร์ในอิหร่านชื่อนายฟาครีซาเดห์นะคะโมซินฟาครีซาเดห์ท่านนี้เนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์คนสำคัญของอิหร่านนะคะแล้วก็อยู่เบื้องหลังโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านหลายโครงการด้วยกันก็ปรากฏว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์กลุ่มก่อการร้ายติดอาวุธเนี่ยไปโจมตีเป็นการลอบสังหารบนถนนใกล้ๆกับกรุงเตหะรานอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือไปสักประมาณสัก60 กิโลเมตรนะคะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นแล้วก็ปรากฏว่าเหตุการณ์
หนักที่เธอ ไม่มีภาพบรรยายนะครับ
รีวิวที่มันถางป่านะครับ เมื่อก่อนไม่มีเครื่องใช้พร้าหัวหรือเรียกบ้านๆพร้าโฮ มันแล้วมันแล้ว ก็ได้ครับตรงเนี้ย เดี๋ยวดิ
ไปทำแล้ว
ใช้ดีไหม
ใช้ดีครับใช้ดีแรงเลย ประหยัดพอๆกับไม่สู้เลยน้ำมัน
อ๋อแล้วมันไม่ตัว
ไม่สู้เสียอยู่ครับตอนนี้สมบัติพ่อตา
ไปกันชมไปกันใช้
พ่อตาไม่ใช้แล้วเราใช้ต่อ สร้างประโยชน์ให้มาถึงจากสยาม
อากาศดีลมดีไม่ไกลคนแล้ว ได้กรีดยาง
ได้กี่ครั้งนะ
ผมได้3แล้ว
ได้สามเช้า
3เช้าแล้วว่าเป็น5เช้า ฐานะหยุดเป็นเดือนฝนตก
ตกก็ต้องตัดเยอะๆหน่อยนะ
เดี๋ยวปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่
เดี๋ยวยางมัน
ลูกให้ลูกบ้างหลานบ้างโอ้ยแต่ที่ปัญหาใหญ่คือเมียนี่แหละโอ้นี่ปัญหาใหญ่
เดี๋ยว ใหญ่เลย
อะไรก็ของขวัญหน่อย เฟดนะคู่นี้เฟดนะ บางเสียนบางสัน ฝาเฟดแต่ไม่เหมือนผมกับพี่ชายคนละ5 นาที สมัยตอนเล็กๆเวลาพ่อกระดูกตีพลาดเอาผมไม่ได้ทำผิด คนละ5 นาที พี่ชายออกก่อน ก็ตั้งชื่อเฟดไทย ขณะที่ไทยบินบรรลือฤทธิ์กับเอกพันธ์แต่ของผม มันเนียนกว่าครับคนละ5 นาที อันนี้ก็เฟดด้วยนะครับบางเสียนบางสัน รู้จักกันมาสมัยเล็กๆไง บ้านใกล้เรือนเคียงว่างๆก็มา อยู่กันแบบพี่แบบน้องนี่ธรรมชาติก็น่าดู เมื่อก่อนก็สมัยที่โอ้ยจำความได้เรียนอยู่ป.5 ป.6 นะคนที่อยู่แถวๆนี้ปลายคลองปลิกทางการก็สั่งให้ออกอพยพออกเรามีการโจมตีคอมมิวนิสต์ของน้ำค้างของน้ำค้าง เดี๋ยวนี้ของน้ำค้างพัฒนาแล้วนะนั่นแหละผมเคยเข้าไปดูของอันนี้วีรบุรุษเขาคอของทหารพรานนั้นแกเคยมาที่ยะลาที่ของแกเคยมาตีคอมแถวยะลาโอ้เมื่อก่อนเยอะนี่หามเพนแต่นั่นแหละ อากาเอ็น
คิดว่าขาว
ระดับปริญญาตรี หมู่บ้านสันตินิมิต เขาน้ำค้างว่างๆมาเที่ยวโอ้มีสนามบาสเกตบอลโรงพยาบาลค่ายใหญ่ค่ายใหญ่เขาน้ำค้าง เนียงเอ็นดูหาดูกันบ้างว่ะ
แรงจัดประหยัดจริงเลย
แรงจัดประหยัดจริงเสียดายหน้าตาทั้งดีมีความรู้เยอะมีความสามารถแต่จีบ
ตามไม่เป็น
สาวไม่เป็นเลย
แต่จนไปกี่เครื่องบินก็ไม่ไป
น่าเอ็นดู
ทำงานละเอียดตั้ง แต่ของเราเสร็จไปแล้ว
มีเทคนิคไว้ธรรมดาเทคนิค
ครับไม่เป็นนั่นเลยมันต้องว่ามันติดเก่งเลยนะเนาะ ต้องติดเก่งเลยตลอดเวลาเลย
คือหันเหมือนเราเนาะหันเรา ทุกคนใช้คุยกันนะ
ทุกคน
ผมต้องรอปักเดียวพุทธปักเดียว
จะไม่ใช้ตามนี่หรอก
ฮะ
จะใช้ตามมันขนาด
ตามลงเนี่ยมันมีหลายแบบแบบลงก็ได้แบบโรยก็ได้
ใช้ติดคนเองหรอกนะต้นไม้ไม่อยากไปใช้ นั่งมาอยากไปเยี่ยมก็มากินมา
ใช่ คือมันว่าคำเลยเพื่อน
เนาะ
คนดอกอีกต้องแคบเลย
เออ
มันไม่ได้ไม่หมดโซ่หัวเจ้า
ตั้งหนึ่งหมูดีแต่ว่าไม่ถูกนะ
ใช่ผมเป็นตัวสมัยก่อนมันมีราคา7,000
ยังไม่เปลือง
7,500 7,500ขึ้นมา8,000ตรงนี้มือเรื่อง
มันเรื่องอะไรวะ
ผมเตือนสามารถได้ก่อน ผมก็ไม่เป็นนั่นหรอกนะแรกนะ กลุ่มกลางนะกลุ่ม
ก็เปลืองก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเปลืองฟังเดี๋ยวเปลืองฟัง
ผมก็เกรงกัน
ของผมมันน่าว่าได้เป็นชุดบ้างเลย เว้นไปอย่างน้องเว้นบางเลยนั่น
ใบสวยยังไม่ร่วงลงมากเลยมันของผมกับผมร่วงทำไม ของต้อง
40 กว่านาทีแล้วครับ เมื่อไรจะหมดน้ำมันครับรอตั้งนานแล้วครับ ไม่แล้ว นี่ครับหน้ายางของชายหลังเขาครับโอ้โห หน้ายางสวยมากครับ นะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ